ยินดีต้อนรับกลับสู่ RAH AUTo Garage วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงรถยนต์ รถบรรทุกหรือแม้แต่เครื่องบินขับไล่แต่เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่ชวนช็อก สั่นสะเทือนและทรงพลังยิ่งกว่าหนังระทึกขวัญระดับฮอลลีวูดเสียอีก ประเทศไทยซึ่งหลายคนมองว่าเป็นมหาอำนาจเงียบแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพิ่งเปิดเผยสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน อาวุธลับสุดยอดและทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาติ ขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์ที่มีพลังทำลายล้างเขย่าโลกอาวุธที่ไม่เพียงจะยกระดับกองทัพไทยขึ้นสู่ชั้นนำของโลก แต่ยังส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงรัฐบาล กระทรวงกลาโหม และหน่วยข่าวกรองทั่วโลกเรื่องราวที่เรากำลังจะเจาะลึกนี้ คือการเปิดม่านความจริงที่จะเปลี่ยนดุลอำนาจในเอเชียไปตลอดกาล ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาไทยเดินบนเส้นทางแห่งความสมดุลระหว่างพันธมิตรระดับภูมิภาคกับความเป็นกลางในเวทีโลก กองทัพไทยถือว่ามีศักยภาพสูงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผ่านการจัดซื้อยุทโธปกรณ์จากสหรัฐอเมริกา และการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกับจีน อิสราเอล และเกาหลีใต้ แต่ไม่เคยมีนักวิเคราะห์คนใดคาดคิดว่าไทยจะก้าวเข้าสู่โครงการขีปนาวุธนิวเคลียร์ได้ และแล้ววันนี้หลักฐานทั้งภาพถ่ายที่รั่วไหล เอกสารลับและรายงานจากกวงในกลาโหมต่างยืนยันข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ ประเทศไทยก้าวเข้าสู่เกมนิวเคลียร์แล้ว ขีปนาวุธลูกนี้ไม่ใช่อาวุธพิสัยไกลธรรมดา รายละเอียดที่เปิดเผยออกมาชี้ว่า มันคือการออกแบบยุคใหม่ที่สามารถติดตั้งได้ทั้งหัวรบธรรมดาและหัวรบนิวเคลียร์ ความสามารถสองด้านนี้ทำให้มันคาดเดาไม่ได้ยิ่งกว่าอาวุธนิวเคลียร์ทั่วไป สามารถยิงได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเพื่อทำลายฐานทัพศัตรูด้วยระเบิดแรงสูง หรือกวาดล้างทั้งเมืองด้วยการโจมตีนิวเคลียร์เพียงครั้งเดียว นี่คือคำนิยามของอำนาจความกลัวและการป้องปรามที่แท้จริง ข้อมูลสมรรถนะจากวงในทางทหารเผยให้เห็นขีดความสามารถที่น่าสะพรึงกลัว ขีปนาวุธนี้มีพิสัยยิงไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน กิโลเมตร ระยะนี้ครอบคลุมเกือบทุกเมืองหลวงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็นพนมเปญฮานอยกัวลาลัมเปอร์ หรือแม้แต่สิงคโปร์ล้วนอยู่ในระยะยิงกองเรือในทะเลจีนใต้ก็อยู่ในเป้าเช่นกัน และฐานทัพของมหาอำนาจไม่ว่าจะสหรัฐ จีนหรือประเทศใดก็ตามล้วนต้องตกอยู่ใต้เงามืดของมัน ความน่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือความเร็ว ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าขีปนาวุธนี้สามารถทะยานถึงความเร็วเหนือเสียงขั้นสูง หรือไฮเปอร์โซนิกระดับมัคหกขึ้นไปซึ่งแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะสกัดกั้นด้วยระบบป้องกันขีปนาวุธที่มีอยู่ในภูมิภาคปัจจุบัน ในด้านการออกแบบขีปนาวุธนี้ต่างจากแบบเก่าอย่างสิ้นเชิง แทนที่จะใช้เชื้อเพลิงเหลวที่ต้องเตรียมการซับซ้อน มันกลับใช้เชื้อเพลิงแข็งซึ่งหมายความว่าพร้อมยิงได้ภายในไม่กี่นาที ลดความเสี่ยงในการถูกโจมตีก่อน และเพิ่มโอกาสรอดในสถานการณ์สงครามจริง อีกทั้งยังทำให้มีความคล่องตัวสูง สามารถติดตั้งบนรถบรรทุกยิงเคลื่อนที่ หรือซ่อนอยู่ในไซโลใต้ดินลัดเลาะไปตามภูมิประเทศของไทยและพรางตัวจากสายตาดาวเทียมนี่ไม่ใช่อาวุธโชว์เพื่อข่มขู่ แต่เป็นระบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงในสนามรบ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือพลังทำลายล้าง วงในเปิดเผยว่าหัวรบนิวเคลียร์ของมันสามารถสร้างแรงระเบิดได้ถึง สองร้อย กิโลตัน เพื่อเปรียบเทียบระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มีเพียง สิบห้า กิโลตันเท่านั้นเอง หมายความว่าขีปนาวุธไทยเพียงลูกเดียวมีอานุภาพเท่ากับการระเบิดฮิโรชิมากว่า สิบ ครั้งติดต่อกันเมืองใหญ่ทั้งเมืองอาจหายไปจากแผนที่ในพริบตา ฐานทัพและศูนย์บัญชาการใต้ดินที่แข็งแกร่งที่สุดก็ยากจะรอด ระบบหัวรบแบบโมดูลายิ่งทำให้มันอเนกประสงค์ หัวรบแรงสูงธรรมดาใช้โจมตีทางยุทธวิธี หัวรบทลายบังเกอร์ใช้เจาะทำลายที่มั่นใต้ดิน หรือหัวรบคลัสเตอร์สำหรับโจมตีสนามรบในวงกว้าง ทั้งหมดนี้สามารถสลับเปลี่ยนได้ตามภารกิจ ทำให้ขีปนาวุธไทยกลายเป็นทั้งเครื่องมือเชิงกลยุทธ์และฝันร้ายเชิงยุทธวิธีของศัตรู คำถามคืออาวุธแบบนี้ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ และไทยหาเงินมาจากไหนนักเศรษฐศาสตร์ด้านกลาโหมประเมินว่าขีปนาวุธแต่ละลูกอาจมีมูลค่าระหว่าง สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐทั้งโครงการอาจสูงถึงหลายพันล้านดอลลาร์ เมื่อรวมค่าออกแบบการทดสอบการสร้างไซโลและระบบยิงเคลื่อนที่งบประมาณกลาโหมไทยอยู่ที่ราว เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ต่อปีการก้าวกระโดดเช่นนี้บ่งชี้ว่าอาจมีพันธมิตรลับเข้ามาช่วย เหตุสงสัยจึงพุ่งไปที่จีนซึ่งมีเทคโนโลยีขั้นสูงและความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับไทย หรือแม้แต่เกาหลีเหนือที่ขึ้นชื่อเรื่องการขายเทคโนโลยีขีปนาวุธให้กับประเทศที่พร้อมจะจ่าย คำแถลงจากรัฐบาลไทยเต็มไปด้วยความกำกวม โดยกล่าวเพียงว่า นี่คือโครงการป้องกันอธิปไตยของชาติ เพื่อรับมือกับโลกที่ไม่มั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ยืนยันหรือปฏิเสธว่ามีความสามารถด้านนิวเคลียร์หรือไม่ แต่การเปิดเผยต่อหน้าผู้นำทหารระดับสูงอย่างลับๆแสดงให้เห็นชัดว่านี่คือข้อความที่ส่งไปถึงนานาชาติ เพื่อนบ้านรอบข้างต่างตกตะลึงกัมพูชาที่เคยมีปัญหาชายแดนกับไทยต้องเผชิญความจริงใหม่ที่ไม่เคยคาดคิด มาเลเซียและสิงคโปร์ที่พึ่งพาความมั่นคงของช่องแคบมะละกาก็เริ่มหวั่นวิตก เวียดนามที่กำลังขยายศักยภาพกองทัพก็ต้องคิดทบทวนยุทธศาสตร์ใหม่ อินโดนีเซียเองก็ไม่อาจมองข้ามอำนาจใหม่นี้ได้ ในระดับนานาชาติเรื่องนี้ยิ่งอ่อนไหวไทยเป็นภาคีสนธิสัญญาห้ามแพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์หรือ เอ็น พี ที หากขีปนาวุธนี้ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้จริง ก็เท่ากับละเมิดสนธิสัญญาโดยตรง และอาจนำไปสู่การคว่ำบาตรและแรงกดดันระดับโลกแล้ว ขณะเดียวกันมหาอำนาจก็ต้องชั่งใจสหรัฐอเมริกาในฐานะพันธมิตรเก่าแก่จะเลือกประณามไทย หรือจะยอมรับความจริงเพื่อรักษาสายสัมพันธ์ จีนอาจยิ้มในเงียบเพราะไทยสามารถเป็นกันชนต้านอิทธิพลตะวันตก ขณะที่รัสเซียก็อาจมองเห็นโอกาสเชื่อมสัมพันธ์แลกเปลี่ยนเทคโนโลยี ดาวเทียมสอดแนมยังยืนยันถึงความเคลื่อนไหวผิดปกติในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย การก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกใต้ดินขนาดใหญ่ เขตห้ามบินที่ประกาศขึ้นโดยไม่ชี้แจง และแรงสั่นสะเทือนคล้ายการทดสอบใต้ดิน หากเป็นจริงหมายความว่าการทดสอบได้เกิดขึ้นแล้ว และสิ่งที่เปิดเผยต่อสาธารณะคือเพียงยอดภูเขาน้ำแข็ง สำหรับคนไทยความรู้สึกปะปนกันบางคนภาคภูมิใจที่ชาติเล็กๆสามารถขึ้นแท่นมหาอำนาจนิวเคลียร์ แต่บางคนกลับหวาดกลัวเพราะพลังเช่นนี้ทำให้ไทยกลายเป็นเป้าหมายสำคัญในสงครามอนาคต ศัตรูและหน่วยข่าวกรองทั่วโลกจะพยายามหาทางสกัด ไม่ว่าจะด้วยการจารกรรมไซเบอร์หรือการก่อวินาศกรรม ระบบยิงที่คาดว่าจะใช้คือรถยิงเคลื่อนที่ขนาดใหญ่ ที่สามารถลุยทั้งป่าภูเขาและถนนหลวงทำให้ศัตรูแทบไม่อาจทำลายขีปนาวุธทั้งหมดได้ในการโจมตีครั้งแรก ร่วมกับความเร็วเหนือเสียงและอานุภาพมหาศาลทำให้ไทยสร้างอาวุธยับยั้งที่แทบจะต่อกรไม่ได้ ในแง่ของต้นทุนแม้จะใช้งบมหาศาลแต่คุณค่าที่แท้จริงของมันไม่ใช่ตัวเงิน แต่คือการป้องปรามอำนาจที่จะยับยั้งสงครามชี้ชะตาโต๊ะเจรจาและบังคับให้โลกต้องเคารพไทยก้าวกระโดดจากมหาอำนาจระดับกลาง สู่ผู้เล่นในสนามที่มีอาวุธเขย่าโลก เวทีโลกเปลี่ยนไปแล้วขีปนาวุธไทยไม่ใช่แค่อาวุธแต่คือสัญลักษณ์คำเตือนและการประกาศอธิปไตยคำถามคือมันจะนำมาซึ่งสันติภาพจากการป้องปราม หรือจะจุดชนวนการแข่งขันอาวุธครั้งใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิ่งเดียวที่แน่นอนคือเกมนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อมาถึงบทสรุปหนึ่งความจริงยังคงชัดเจนไทยทำให้โลกทั้งใบตะลึงด้วยอาวุธที่แทบไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นจริง ขีปนาวุธนิวเคลียร์ลับสุดยอดที่มีพลังทำลายล้างเกินจินตนาการ อาวุธที่ไม่เพียงปกป้องแต่ยังพร้อมจะทำลายสมดุลอำนาจในเอเชียจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก ขอบคุณที่รับชม RAH AUTo Garage หากคุณรู้สึกทึ่งและตื่นเต้นกับวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการเจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ เครื่องจักรและเทคโนโลยีที่กำหนดอนาคตของโลกเรา แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าจงอย่าหยุดสงสัยจงอย่าหยุดเตรียมพร้อมและจงอย่ามองข้ามพลังที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นผิว